สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะครับ วันนี้เราจะมาดูรูปถ่ายปี 63 นะครับ หลวงพ่อกวยวัดโฆสิตารามนะครับ รูปถ่ายที่ฮิตที่สุดนะ ในช่วงของพระออกใหม่ 2-3 ปีมาเนี้ย รุ่นนี้จะเป็นรุ่นที่นิยมมากๆ แล้ว เก๊เหมือนมากๆนะครับ ในกลุ่มก็โดนกันเยอะช่วงนี้ แต่ก็มีพี่ๆเพื่อนๆหลายท่านเขามาให้ความรู้ให้วิธีดูนะ มาบอกทิปบอกอะไรอย่างเงี้ย แต่พี่บางท่านก็ยังไม่มีความเข้าใจเพียงพอ ก็ไปประมูลไปซื้อขายกับคนที่ ยังไงอะ คนที่เขา ไม่มีความซื่อสัตย์อะ ไปหาของสนามมาขายอย่างเงี้ย เอาเนาะ มาดูกัน ในทั้งหมดนี้มันจะมีรูปถ่ายเก๊อยู่2องค์นะ วันนี้ผมเอามาให้ชมนี่ จะมี2บานนี้นี่ของเก๊ นี่ของเก๊เก๊เหมือนมาก ถ้าไม่ได้ส่องลายอะนะ นี่เปียบเลย วันนี้เราจะมาให้ดูลายเดี๋ยวเอาของเก๊ออกก่อนเนาะ นี่ดูของแท้ไปก่อน จริงๆมันดูไม่ยากนะครับ รูปถ่ายเนี่ย รูปถ่ายปี63นะ ถ้าใครมีของแท้ที่มั่นใจว่าออกจากวัดอะไรอย่างเงี้ย เอามาเราก็เอามาพิจารณามาเปรียบเทียบได้ 2บานนี้ที่ผม อันนี้ผมไม่ได้โดนมานะ เพราะผมตั้งใจซื้อมา 2บานเนี้ย ไปซื้อในสนามในราคา 2บานเนี้ยผมซื้อมา150บาท 2บาน150บาทนะครับ เนี่ย ขอเขามา ตอนแรกต่อเขาขอบานละ50ได้ไหม จะเอามาเปรียบเทียบให้เพื่อนๆพี่ๆได้ดูกัน เขาก็ไม่ยอมนะครับ ตอนแรกเขาจะเอาบานละ100ก็เลยเอาไปเอามาก็เลย ได้2บาน150เนาะ <laughs> ตอนแรกกะว่าจะ2บาน100เขาไม่ให้เนาะ ก็เอานะ150ลงทุนหน่อยนึง เพื่อที่จะเอามาแบ่งปันพี่ๆเอามาชมกัน เอาเนาะ นี่ อันนี้ตัวจริงนะครับ รูปถ่ายปี63รูปถ่ายปี63เขาจะมีตาปั๊มดูตาปั๊มนะ ตาปั๊มเขาจะมีอยู่3แบบนะพี่ๆ ตาปั๊มนี่สามารถเกิดขึ้นได้ในทุก4แบบนะ ในทุก ภาพ4แบบเนี่ย ตาปั๊ม จะไปอยู่ทั้งหมด บางทีชัด อยู่ในหลังตะวันบ้าง อยู่ในยันคู่บ้าง อยู่ใน1-2บ้าง อยู่ในครึ่งองค์บ้าง อย่างเงี้ย เขาสลับกันไป องค์นี้เดี๋ยวดูก่อน ครึ่งองค์บานนี้ ต้องใช้กล้อง ต้องใช้แว่นขยายเนาะ องค์นี้ไม่มีเขี้ยวเนาะเนี่ยชัดแต่ไม่มีเขี้ยวนะ นี่ แบบแรกเนาะดูแบบไม่มีเขี้ยวก่อน นี่เดี๋ยวจะขยายให้ดูเนาะนี่อันนี้แบบไม่มีเขี้ยวนะ ยันนี้ต้องดูดีๆนะแต่ไอ้ปั๊มยันเนี่ยเขาจะ มีความเรียบร้อยคม ถ้าองค์ไหนที่ปั๊มชัดๆอ่ะเขาจะมีความเรียบร้อยเนี่ยรอย ปั๊มเขาจะมีความเรียบร้อย แล้วสังเกตดูนะถ้าของเก๊อะ ยันเก๊ที่มันชัดๆอ่ะ ปั๊มชัดๆอะเลข63เนี่ย เลข63ตรงเนี้ยกับหัวยันตรงเนี้ย เขาจะถ้าไม่ห่างกันเลยเขาก็จะติดกันเป็นปื้น แต่อย่างถ้าของจริงอ่ะตัวจริงเขาจะเนี่ย เขาจะมีช่องไฟอยู่นิดหนึ่งใกล้ๆกันและช่องไฟนิดหนึ่ง เกือบจะแตะกันนะ อันนี้แบบไม่มีเขี้ยวนะ ส่วนแบบมีเขี้ยวนี่ดู ตรงนี้แบบมีเขี้ยว นี่นะมีเขี้ยว อันนี้มีเขี้ยวเขี้ยวเขาจะอยู่ตรงนี้นี่ ดูเห็นเนี่ย เลขประวะระหว่างเลข3กับหัวยันน่ะเขาก็จะแตะๆกันนิดนึงเนี่ย เห็นปะ เขาจะไม่เป็นปื้นแบบติดกันเหมือนแฝดสยามอินจันนะเขาจะแตะๆกันนิดนึง เห็นปะ เลขตัวเลขเขาจะกลมๆอ้วนๆปั๊ม หัวยันเขาจะ มันจะสวยจะเรียบร้อยอ่ะสังเกตดูได้นะตัวจริงอ่ะ เนี่ยนะ ส่วนอีกแบบหนึ่งเดี๋ยวจะให้ดู แบบไม่ชัด แบบไม่ชัดผมจะมีแต่ตรงเป็นยันคู่นะเนี่ย เดี๋ยวให้ดูเต็มองค์นี่ ให้ดูเต็มบานก่อนอันนี้แบบไม่ชัดเนาะแบบที่3ยันปั๊มไม่ชัด ปั๊มไม่ชัดแต่ฟอร์มเขาก็ยังดูออกว่า ชัดเจนนะด้านหลังดู ด้านหลังก็ยังชัดอยู่นะเนี่ย เป็นร่องสวยของแท้เขาร่องเนี้ยเขาจะไม่ค่อยเรียบร้อยหรอกของแท้ ร่องเขาจะแบบ เหมือนตาปั๊มเขาทำมาคมๆมันจะไม่เรียบร้อยแบบนี้ เขาจะเป็นปื้อๆนะองค์ที่ไม่ชัด นะนี่ตาปั๊ม ส่วน มาดู อีกจุดหนึ่งที่ผมดูก็ลายกระดาษเนาะนี่ ลายกระดาษดูของครึ่งองค์กันนะ ลายกระดาษเขาจะเป็นแนวทะแยงแบบนี้นะ แนวทะแยงไปฝั่งนี้เป็นแนวของเม็ดสีนะเม็ดสีแดง เม็ดสีแดงผสมสีเหลืองนะ มันก็เลยกลายเป็นสีส้มนะ เห็นไหมครับเนี่ย อันนี้นะดูสังกติถ้าเป็นอย่างเงี้ยมัน ก็ถ้ามันดูตาเปล่าได้ไง เวลาถ่ายรูปเราก็จะเห็น ถ้าใครโพสต์ขายแล้วก็ถ่ายรูปไม่ชัดก็ ห่างๆไว้ก่อนนะ ดูคนที่เขาถ่ายรูปชัดๆดีกว่าค่อยซื้อเขา แล้วก็นี่นะ จะมีอีกจุดหนึ่ง รูปถ่ายมันไม่ค่อยชัดแต่ถ้าตัวจริงอะ ถ้าตัวจริงเลยจะสังเกตได้เลยเขาจะมีเม็ดสกรีนสีฟ้าๆเขาจะวิ่งขอบๆเนี่ย เขาจะวิ่งแนว ขอบหูอะวิ่งตามขอบหูเลย ก่อนนะ นี่ตรงนี้นะ ถ้าเราส่องกล้องชัดๆไอ้ตรงขอบ ด้านบนหูหลวงพ่อแล้วขอบ เกศาหลวงพ่อตรงเนี้ยเขาจะมีเม็ดสีฟ้าเป็นเม็ดสีสกรีนนะ ของบล็อกอะเขาจะเป็นจุดจุดจุดเขาจะเรียง เป็นเส้นแนวนี้นี่เส้นแนวตรงมากับระนาบหน้าหลวงพ่อเลย จะส่องให้ดูนะ แต่ กล้องสีเขาหลอกตาไงจะไม่ค่อยเห็นต้องส่องตัวจริงอ่ะ เนี่ยถ้าส่องตัวจริงนะเขาจะมีเม็ดสีฟ้าวิ่งเป็นเนี่ย วิ่งตามแนวหน้าระนาบ หน้าหลวงพ่อแต่จะมีแต่เฉพาะนี่นะเขาวิ่งเป็นเส้นเป็นจุดเรียงๆกันฟืดฟืดฟืดขึ้นมาอย่างนี้ เป็นเม็ดสีฟ้า เขาจะเรียงเป็นเม็ดเป็นแถวกัน แล้วก็ตรงหน้าหลวงพ่อก็จะมีหน่อยนึงเนี่ย ของที่ออกจากวัดเขาจะมีทุกองค์เลย ไอ้เม็ดเนี้ยนะ แล้วก็อีกจุดหนึ่งผมก็จะดู เดี๋ยว นี่ ตรงนี้นะเนี่ย ตรงเส้นเกศาหลวงพ่อเป็นเขาจะมีเส้นเม็ดสกรีนสีดำเขาจะวิ่งตรงเส้นเกศาหลวงพ่อจะชัดมากจะวิ่งเป็นแนวนี้เนี่ย วิ่งเป็นแนว เนี่ยวิ่งเป็นแนวตามแนวไม้ที่ผมชี้เลยเนี่ยเขาจะวิ่งเป็นแนวตรงมาอย่างนี้เป็นเส้นฟึบฟึบฟึบ ของเก๊จะไม่มีอย่างนี้ แล้วเม็ดเป็นลายน้องลายน้ำเนี่ยของเก๊ก็มีหมดเลย เหมือนกันหมด แต่แนวเม็ดสกรีนเขาจะไปคนละทางกันองศาเขาจะไปคนละทางกันนะ ส่วนอีกจุดหนึ่งที่ผมดูนะนี่ พลิกมาด้านหลัง ตรงด้านจีวรของพ่อนี่ ตรงรอยตัดกระดาษเนี่ย ถ้าเป็นดูจากรูปเนี่ยเราจะมองไม่เห็นหรอกถ้าส่ององค์จริงไอ้รอยตัดกระดาษนี่เขาจะมีสีจากสีจีวรของพ่อเนี่ยมันจะไปติดตรงด้านหลังนะครับ สีมันจะเป็นสีส้มๆเป็นเม็ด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 นะ เขาจะติดเป็นเม็ดเม็ดเม็ดแต่ไม่รู้ถ้าใช้กล้องนี้มันจะเห็นหรือเปล่านะเดี๋ยวดูแป๊บนึง ไม่น่าจะเห็นนะครับ จุดนี้ใช้ได้เฉพาะดูองค์จริงนะ จุดนี้คือใช้กล้องส่องไม่ได้นะครับตรงเนี้ย ด้านหลังตรงเนี้ยต้องดูองค์จริงนะครับมันจะมีเป็นแถบเหมือนรอยที่ เวลาเขาพิมพ์มาภาพอ่ะเขาจะซ้อนซ้อนกันหลายใบอย่างเงี้ยแล้วเขาเข้าเครื่องตัดฟึบ เครื่องตัดฟึบอย่างเงี้ย ไอ้สีของบานนี้มันก็จะไปติดด้านหลังของบานนี้ ส่วนไอ้สีของบานนี้ก็จะติดไปติดด้านหลังของอีกบานหนึ่งไงบานที่อยู่ด้านบนเนี่ยมันก็จะติดต่อกันเป็นโดมิโนไปเลยนะครับ เขาจะติดทุกบานนะ แต่ส่วนบานที่ไม่มีผมว่าก็น่าจะมีนะ บานที่ไม่มีก็คงจะเป็นบานล่างสุดอะคือไม่มีสีของบานไหนมาโดนไง แต่น้อยผมว่าน้อย น้อยมากที่ไม่มีส่วนมากจะมี แต่ถ้าบานไหนไม่มีเงี้ยเราต้องพิจารณาจุดอื่น พิจารณาด้วยแต่จุดนี้ก็ถือว่าเป็นจุดพิจารณาจุดหนึ่งเพื่อที่จะเอาไปเขาเรียกอะไร เป็นจุดแบบพิจารณาร่วมไง ให้เรามั่นใจได้ว่าบานนี้แท้นะอะไรเงี้ย เนี่ยแล้ว รูปแบบอื่นเขาก็จะมีคล้ายๆกันเนี่ยเหมือนกันลายเม็ดสกรีนเขาไปทางเดียวกันหมดเลย ของย้อนปี12นี่ก็ลายเม็ดสกรีนเขาไปทางเดียวกันเนี่ย แนวเขาจะไปทางเดียวกัน แล้วตามข้างๆเนี่ย องค์เนี่ยถ้าเป็นรูปย้อนยุคปี12จะเห็นชัด ไอ้เม็ดสกรีนสีฟ้าที่ผมว่า ให้ดูนะ นี่นะ เม็ดสกรีนสีฟ้าตรงเนี้ยมันคือเม็ดสกรีนที่มาจากบล็อกพิมพ์นะครับบล็อกสีฟ้า บล็อกของแม่สีสีฟ้านั่นเนี่ยเห็นปะหน้าหลวงพ่อเขาจะเป็นระนาบมาเงี้ย เนี่ยจะเป็นแนวของเขาแนวของบล็อกสีฟ้าเขาจะมา เนี่ยเป็นเส้นเส้นเส้นมาด้านหน้าหลวงพ่อนะเห็นปะข้างๆอ่ะ เขาจะมีเส้นสีฟ้าตรงนี้นะ สังเกตได้ของแท้เขาจะมีเส้นเนี้ย เส้นนี้เขาจะไม่เป็นเส้นพืชนะเขาจะเป็นเม็ดเม็ดเม็ดเรียงกัน เม็ดเขาจะเรียงเรียงกัน สังเกตได้ทั่วองค์อ่ะจุดไหนที่มีสีฟ้าเขาจะ สังเกตเลยว่าเขาจะเรียงกันเป็นองศาเดียวกันเขาจะเป็นแนวเลย เม็ดสีอย่างสีส้มเขาจะเรียงเป็นแนวนี้เนี่ย แนวนี้ ถ้าสีเหลืองเขาจะเป็นแนวตรงสีเหลืองนะ บล็อกสีเหลืองเขาจะเป็นแนวตรงแต่เราดูไม่ออกหรอกสายตาของเรามันไม่สามารถดูสีเหลืองได้เพราะสีเหลืองเป็นสีอ่อนที่สุดมันจะหลอกตาเราหมดแหละ เราจะเห็นได้เฉพาะสีฟ้าสีแดง แล้วก็สีดำนะครับเนี่ยเราจะเห็นได้ ปีของรูปบานนี้ไม่มีนะครับ เม็ดสีดำเราจะสังเกตได้ยาก เม็ดสกรีนสีดำนี่เม็ดสกรีนสีดำเราจะสังเกตได้แค่เนี่ยตรงแขนหลวงพ่อเนี่ยเขาจะเป็นแนวเฉียงมาอย่างนี้ นี่แนวของเขาจะมาตรงนี้ เราจะดูได้แค่ตรงนี้ นี่นะ ส่วนนี้ยันคู่ ยันคู่เขาก็มีเหมือนกันนะ นี่นะอันนี้ยันคู่ ยันคู่แนว เขาก็จะเหมือนกันเนี่ย แนวเม็ดแดงแนวเม็ดสีแดงสีส้มเนี่ยเขาก็จะมาแนวนี้ ฟึบ เนี่ยนะ แล้วก็ข้างใบหน้าหลวงพ่อเนี่ยเขาจะมี เป็นบล็อกสกรีนสีฟ้าเขาจะติดเม็ดสีนะเม็ดสีฟ้าก็จะเป็นเส้นเส้นเส้น เป็นแถวด้านหน้าหลวงพ่อนั่นเห็นปะ เป็นเส้นเส้นเส้นนะ หน้าหลวงพ่อ อยู่นะ ตัวหนังสือก็จะเป็นเม็ดสกรีนเขาจะวิ่งเงี้ยเป็นแนวของเขา เป็นจุดจุดจุดเรียงกันเป็นสีฟ้าเป็นแถวเงี้ยเขาจะไปตามองศาเดียวกันหมดอยู่ตรงไหนองศาเขาก็อย่างนี้ องศาเดียวกัน ส่วนนี่หลังตะวัน หลังตะวันเขาก็มีนะเนี่ยเห็นปะ เม็ดสีฟ้าเม็ดสกรีนสีฟ้านะเนี่ยดู เนี่ย เม็ดสกรีนสีฟ้าขึ้นข้างหน้าหลวงพ่อก็เป็นแนวองศาเดียวกันกับรูปครึ่งองค์ รูปยันคู่รูป12นะเนี่ยเขาจะไม่องศาเดียวกันเลยหน้าหลวงพ่อ แล้วเขาก็จะมีตรงนี้อีกนี่ แถวเนี้ย เขาจะเรียงองศากันมาเป็น เม็ดสีฟ้านี่นะ นี่ สีส้มก็จะเรียงอย่างนี้นี่เรียงแนวนี้เรียงแนวเดียวกัน เนี่ยนะ ส่วนด้านหลังนี่ ถ้าเป็นหลังตะวันเขาก็จะมีเม็ดสีฟ้าๆติดนะสีฟ้าเม็ดเล็กๆติดตามเนี่ยฟ้าๆเขียวเลย ตามขอบรอยตัด คราวนี้เรามาดูของเก๊มั่งเนาะ ของเก๊คือนี่สองบานนี้นะครับนี่ สองบานนี้ เพื่อนๆบางท่านก็รู้มาบ้างแล้วว่าเขาดูยังไงเก๊ บางท่านก็ยังไม่รู้นะผมจะเอาให้ดูนะครับเนี่ย ของเก๊แนวเม็ดสกรีนสีแดงนี่ สีแดงนะแต่ตาเราจะดูเป็นสีส้มเพราะมันผสมกับสีเหลือง มันก็จะกลายเป็นสีส้มนะครับเนี่ย นี่ของเก๊เม็ดสกรีนเขาจะอย่างนี้เนี่ย เนี่ยนะครับของเก๊ เม็ดสกรีนเขาจะมาอย่างนี้เลยฟืบคนละแนวกับของแท้นะ ของแท้เขาจะมาอย่างนี้นี่ของแท้เขาจะมาอย่างนี้แนวเขาจะอย่างนี้แต่นี่ของเก๊แนวเขาจะมาอย่างนี้ แนวเม็ดสกรีนลงมาอย่างนี้ ส่วนไอ้เส้นเม็ดไอ้เม็ดสกรีนสีฟ้าที่ผมว่าไม่มีเห็นปะเนี่ย ข้างหน้าหลวงพ่อไม่มีนะครับ ไม่มีนะเนี่ย แต่เส้นองศาสีดำเขาเส้นเดียวกันนะ องศาเขาจะองศาเดียวกันแต่อย่างของเก๊จะมองไม่เห็น เม็ด ลายนี่ลายเขาจะมีเหมือนกันนะเนี่ยลายพิกุลลายดอกทานตะวันอะไรเงี้ยของเก๊ก็มี มันเก๊คือมันเขา อาจจะไม่ได้ถอดพิมพ์มาจากตัวนี้นะของเก๊อ่ะของเก๊เขาอาจจะมีไฟล์เขา อาจจะไปเอาไฟล์จากโรงงานหรืออะไรสักอย่างเนี่ยแล้วเขาไปให้โรงงานเขาสร้างบล็อกขึ้นมาใหม่เลยหนึ่งบล็อก พอสร้างบล็อกขึ้นมามันก็เลยเนี่ยเห็น เม็ดธงเม็ดสีเม็ด ไอเนี่ยมันก็มีหมดเลย ไอตอนสร้างบล็อกนี่แหละที่มันทำให้ลายเกิดลายใหม่เนี่ยเกิดลายแนวเม็ดสีคนละแนวอ่ะ ทางช่างสร้างทางช่างทำเพจทำบล็อกเขาก็ไปทำคนละแนวคนละองศาไง มันก็เลยเกิดลายแบบนี้ มีบางคนบอกผมว่าเป็นพระแท้เขาปั๊มในล็อตเดียวกันผมก็เถียงเขานะบอกว่าไม่ใช่ มันจะปั๊มกันในล็อตเดียวกันได้ไงในเมื่อเม็ดสีมันคนละแนวกันอย่างเงี้ยเป็นไปไม่ได้หรอกที่จะมาปั๊มในบล็อกเดียวกันถ้าปั๊มในรอบเดียวกันบล็อกเดียวกันเม็ดสีมันต้องไปทางเดียวกันนะแต่อันนี้นี่เก๋แน่นอน นี่ ยันเขานี่ เขาจะไม่มีอันที่ไม่ชัดนี่ ไม่ชัดของเขาก็ไม่ชัดอย่างเงี้ยนะไอ้ของเก๊เนี่ยไม่ชัดจะแบบตื้นๆเหมือนจะชัดแต่ก็ไม่ชัดอย่างเงี้ย มันจะไม่มีไม่ชัดแบบนี้ แต่อย่างเงี้ยของเฮ้ยเดี๋ยว อย่างเงี้ยของแท้ถ้าไม่ชัดเขาจะเป็นแบบนี้เนี่ยเป็นเหมือนปื้นๆอย่างเงี้ยเนี่ยถ้าของแท้นะ แต่ถ้าของเก๊ถ้าไม่ชัดมันจะไม่ชัดแบบนี้ นี่ แล้วยันเขาจะไม่เหมือนของแท้เราดูได้เลย อันนี้ยันตัวนี้จะดูไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นี่จะมาดูยันอีกตัวหนึ่งยันอีกตัวหนึ่งจะเป็นของ ยันคู่นะแต่ยันพวกเนี้ยเขาใช้ยันตัวเดียวกันแหละ เนี่ยเห็นปะ ความเรียบร้อยจะไม่มีเลย คมชัดนะเนี่ยยันปั๊มชัดปั๊มลึกแต่ความเรียบร้อยไม่มีความเรียบร้อยเอาเลย เห็นปะเลขเนี่ยดูความ ดูหัวยัน ดูหัวยันผมชี้เนี่ยหัวยันไม่เรียบร้อยเลย หัวยันเขาจะแบบ ยังไงไม่รู้เนี่ยความคมไม่มีอ่ะเนี่ย มันชัดลึกแต่ความคมไม่มีเห็นปะ ความคมมันแบบ เหมือนแกะมาไม่เรียบร้อย ไอ้ขอบก็บุบบี้บี้ยังไงก็ไม่รู้ คือความเรียบร้อยเขาจะไม่ค่อยมีนะ ยัน ส่วนนี่ อันนี้มีเขี้ยวนะเนี่ย ยันตัวนี้เก๊มีเขี้ยวนะเนี่ยพยายามจะทำให้มีเขี้ยวเนี่ย เลียนแบบของจริง แต่เขี้ยวเขาจะตื้นๆนิดนึงอยู่ตรงแขนหลวงพ่ออยู่ตรงลายนี่พอดีเลยมันเลยมองไม่ค่อยเห็นกล้องมองไม่ค่อยเห็น แสงก็ส่องเลยเห็นปะเดี๋ยวผมจะให้ดู นี่ถ้ามองเงี้ยก็จะเห็นเนี่ยมันจะเป็นตุ่มๆออกมาเนี่ย เขาพยายามเก๊ให้มันเป็นยันมีเขี้ยวนะ แต่มันไม่เหมือนอันนี้ตัวเก๊นะยันมีเขี้ยว ส่วน ตัวแท้มีเขี้ยวจะให้ดูนี่ตัวแท้มีเขี้ยวเนี่ยมันเม็ดมันจะชัดเจนเห็นปะมันจะไม่เป็นปื้นๆอันนี้คือยันมีเขี้ยวตัวแท้นะ เนี่ยเห็นปะ แต่ตัวเก๊ เขาจะอย่างนี้มีเขี้ยว เขี้ยวมันจะปื้นๆหน่อยนึงเนี่ยมันจะ เนี่ยอันเนี้ยตัวเก๊นะครับเนี่ย หลายคนบอกนี่มีเขี้ยวจะเก๊ได้ไงนี่เลยนี่ยังมาให้ดูเลยองค์นี้เนี่ยมีเขี้ยว มีเขี้ยวแต่เก๊นะครับ จะไปดูเขี้ยวอย่างเดียวไม่ได้นะ มีเขี้ยวแท้ก็มีนะ ไม่มีเขี้ยวแท้ก็มี มีหมดนี่ดูยันนี่อย่างเงี้ยภาพนี้เห็นชัดเลยเนี่ย ยันเขาจะไม่เรียบร้อยเห็นปะ ยันปั๊มเขาแกะบล็อกปั๊มมาไม่เรียบร้อยดูดิ จะทำเหมือนแค่ไหนมันก็ไม่เหมือนอยู่ดี แล้วขอบเนี่ยถ้าเป็นยันคู่เนี่ย เก๊เนี่ยดู ขอบนี่เหลืองมาเลยขอบ จีวรหลวงพ่อนี่เหลืองเหลืองเหลืองมาบล็อกสกินเหลืองมาซะเต็มที่เลย ความคมชัด ก็คมพอประมาณนะคมชัดชัดพอประมาณนะแต่ก็ยังไม่ชัดพอเนี่ยตัวหนังสือเขาจะ มัวมัวนิดนึง ชัดแต่ก็ ชัดในระดับหนึ่งแต่ยังไม่ชัดเท่าของแท้เนี่ย ชัดเนี่ยแต่ มันก็ชัดได้ระดับหนึ่งแต่ไม่เท่าของแท้เนี่ยตัวหนังสือดูดิ ตัวหนังสือก็มัวมัว พอดูตัวหนังสือแท้ เห็นปะชัดเด้งเลยชัดเจนเลยตัวหนังสือแท้ เรียบร้อยเนาะอธิบายกันมาเรียบร้อยส่วนใครอยากดูให้เข้าใจลึกๆเข้าใจเรื่องวิธีการทำวิธีการพิมพ์จริงๆต้องเข้าไปดูในเน็ตนะครับ ในเน็ตใน Google นะเข้าไปดูพวก บล็อกพิมพ์นะ ลองพิมพ์เข้าไปว่าบล็อกพิมพ์ CMYK อ่ะคราวนี้ เราจะเข้าใจเลยเรื่องบล็อกพิมพ์ถ้าเข้าใจเรื่องบล็อกพิมพ์ CMYK กับพวกเครื่องพิมพ์ Offset อ่ะเราจะเข้าใจวิธีการทำขั้นตอนการทำพวกรูปถ่ายของหลวงพ่อกวยเลย คนที่จะเล่นภาพถ่ายหลวงพ่อกวยอ่ะ คุณต้องไปศึกษาเรื่องเครื่องพิมพ์ Offset กับ ระบบพิมพ์ CMYK ก่อนนะแล้วคุณจะเข้าใจมากเลยว่ามันเก๊ได้เหมือนมากของเก๊อ่ะ ส่วนวันนี้ผมก็คงอธิบายเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวไว้วันหลังมีคลิปมีอะไร ที่น่าสนใจเดี๋ยวผมจะเอามาลงคลิป มาแบ่งปันกันใหม่นะครับสวัสดีทุกท่านครับผม